สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ อืม วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสามเมษา อืม อืม ใช่เว้ยเพื่อนผมไปขอนแก่น อืม เฮีย ไปเล่นน้ำกับสาว เฮีย ตอนกลับกูแม่งทรมานชิบหาย รู้ไหมอะไร กูหลงทาง กูงมทางอยู่ประมาณสามสิบนาทีเฮีย กูขี่ไปทางไหนก็ไม่รู้นะแม่งกูขี่ไปเว้ยอืมผมจะอธิบายให้ฟังเว้ย ผมขี่ไปเว้ย แม่งเป็นทางตันไอ้เหี้ยกูขี่ไปทางไหนก็ไม่รู้ กูเลี้ยวมั่วซั่วไปหมดอ่ะ อืม ไอ้เหี้ยแล้วเป็นกูที่ขี่กลับมาเว้ยแล้วเพื่อเข้าไปทางเก่า อืม แล้วผมแม่งก็ต้องไปจอดถามคนอื่นเว้ยพี่ครับเออพี่ครับน้องไปจับไปทางไหนครับ ผมก็ถามเขาเว้ยอืมแล้วเขาก็บอกว่าไปทางนี้นี่นี่ที่จริงแม่งกูจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเพื่อนบอกอะไรเฮียกูขี่มาแป๊บเดียวกูลืมแล้วกูกูอยากจะกลับไปถามเพื่อนอยู่เฮียเอ้ย แต่กูไม่กล้าไง เสื้อกูเปียกเชี่ย ปัดซุก เออแล้วก็ร้านอาหารที่ผมไปทำงานอ่ะเออเขาก็ปิดให้ไปปิดวันสงกรานต์ สามวัน ใช่ แล้วในสามวันนี้ผมจะทำอะไรล่ะ คำตอบก็ง่ายๆนะครับอืมไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะนี่แหละผมก็จะทำก็นี่แหละเหมือนเคยครับ ผมก็จะเอ่อไปนอนอยู่ตรงนั้นเพราะในห้องแม่งมันร้อนเกินไปเหี้ยเปิดพัดลมเท่าไหร่มันก็ไม่เย็น ผมก็จะไปนอนหน้าห้องเอาเสื่อนี่เอาเสื่อนี่ไปปูแล้วก็เปิดพัดลม สิ่งที่ผมจะทำมันมีแค่นั้นแหละเว้ย สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอให้เล่นสงกรานต์อย่างมีความสุข แค่นี้แหละ